ครับสวัสดีครับผมสมพันธ์คนสร้างมันครับ นะฮะวันนี้ จากการปลูกมันนะครับของระบบคนสร้างมันเนี่ยนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ มัน เราจะฉีดยังไงฉีดฮอร์โมนอย่างไรนะครับอันนี้วิธีการถ้ามันลักษณะตกพุ่มอย่างเงี้ยนะครับ นะขนาดนี้ให้พี่น้องได้ฉีดนะครับสปีโก นะครับ ในส่วนผสม 20 ซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับพี่น้องผสมกับเซิร์ฟเทสแตนนะครับ5 ซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับถ้าเห็นลักษณะการตกพุ่มตรงนี้นะครับครั้งแรกให้พี่น้องได้ฉีดเลย นะครับเนี่ยใบกำลังเขียวกำลังปรุงอาหารได้สมบูรณ์แบบ นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นก็ห่างกันมาสัก20 วันนะให้ฉีดครั้งที่2ที่3ไป นะฮะ นั้นพี่น้องให้ทำตามระบบคนสร้างมันนะตามระบบคนสร้างมันนั้นพี่น้องเรามี การปลูกเทียนแบบเวียนเทียนนะครับนะฝั่งโน้น ประมาณ7วันนะครับประมาณในเนื้อที่เราจัดล็อกจัดแปลงแปลงละประมาณ20ไร่ นะครับ นะฝั่งนี้ได้15วันแล้ว นะครับ15วัน นะแล้วก็นู่นก็ประมาณ2เดือนครึ่งนะแปลงละ20ไร่ นะฮะอันนู้นก็เตรียมปลูกต่อนะครับเราจะจัดอย่างนี้ตลอดไปนะครับ นะฮะระบบคนสร้างมันจะทำเป็นปลูกแบบเวียนเทียนนะพี่น้องได้เห็นนะครับนะ ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษามันจะดูแลง่ายนะครับไม่ได้ปลูกครั้งเดียวไม่ได้ปลูกทีเดียวนะครับเนี่ยอย่างเราปลูกเนี้ยนะพอปลูกเสร็จเราก็ หา การคุมหญ้า นะก่อนเลย นะหรือจะไปให้มันแตกอีกสักมัน10วัน25วันแล้วก็ฉีดคุมหญ้าก็ได้หรือฆ่าหญ้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ เวลาในการทำรุ่นเนี่ยมันจะง่าย นะครับในการทำรุ่นนะ แปลงนู้นแปลงนี้คือเราจัดแล้วเรา วางแผนเราก็20 20นะใช้เวลา ในแปลงนึงเนี่ย20ไร่เนี่ยก็ประมาณ นะ20ไร่เนี่ยประมาณสัก5วัน6วันก็จบละ นะ แล้วก็เราไปดูแปลงอื่นต่อไปนะครับถ้าพี่น้องเราไปดูที่เนี่ยที่ปลูกเนี่ยฮะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในการฉีดฮอร์โมนอ่ะ ตรงนี้ประมาณ7วันเนี่ยนะถ้าใบอ่อนอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งฉีดนะครับ อย่าเพิ่งฉีดเพราะฉีดไปก็มีประโยชน์อะไรเลย นะครับไม่มีประโยชน์ นะเพราะใบมันยังอ่อนอยู่ในการปรุงอาหารยังไม่ดีนะครับขอให้มันตกพุ่มก่อนนะพี่น้องนะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับการฉีดนะไม่ต้องกลัวนะครับอย่างพี่น้องเห็นนะเมื่อกี้นะฉีดไปเลยครับทั้งต้นทั้งใบ นะ ฉีดลงดินก็ไม่มีปัญหานะครับให้ฉีดไปให้ชุ่มเลยเพราะว่าถ้าฉีดลงดินหรือ เปียกต้นลงไปล่างก็สะสมเป็นอาหารต่อไป นะครับนะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะในการฉีดยา นะทั้งเราเป็นระบบ อินทรีย์ทั้งหมดนะครับไม่มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพี่น้องไม่ต้อง กังวลใดๆนะครับเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะเป็นการรักษาสุขภาพพี่น้องกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะ การปลูกมันของระบบสร้างมันถ้าพี่น้องใดนะสนใจ นะจะติดต่อมาที่เรานะวิธีการปลูกวิธีการใช้ฮอร์โมน นะครับ วิธีการจัดการการปลูกมันเวียนเทียนทำอย่างไร ติดต่อมาที่เราได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำและไปถึงหัวบันไดบ้านเลยท่านเลยก็ได้นะครับนะฮะพี่น้องติดต่อมาที่เราได้นะครับ บริษัทคนสร้างมัน นะครับนะติดต่อได้หลายช่องทางมี YouTube มีเว็บไซต์ นะครับนะ หลายๆทางหรือติดต่อที่ผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ผมสมภารนะครับ 0963256656 ครับพี่น้องนะอย่าลืมนะครับ ทำตามระบบคนสร้างมันไม่ผิดหวังแน่นอน เรายินดีให้การดูแลตลอดฤดูกาลทำครับ วันนี้ขอบคุณครับ